เอาละครับ เวลาเราเจอกระสอบที่มีการเย็บมาแบบนี้นะครับ เราก็มักจะ เรารู้แหละ ผมว่าทุกคนรู้กันว่ามันมีวิธีการดึงที่ดึงปรึ๊ดเดียวแล้วออกมาได้ใช่ไหม แต่มันก็เราก็มักจะหงุดหงิดว่าบางทีเราก็ได้บ้าง บางทีเราก็ไม่ได้บ้าง พอเห็นด้านยาวๆอย่างนี้เราก็มาหาด้านยาวนี้ก่อนเลยเพื่อดึง นะครับ แต่บางทีมันไม่ได้ดึงด้านนี้ มันดึงด้านที่สั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ วิธีสังเกตนะครับ วิธีสังเกต เราก็มาดูด้านที่มันจะมี2ด้านนะ ด้านนี้จะมี2เส้นนะครับ จริงๆถ้ามันมีสีอ่ะ มันจะเป็น2สี อันนี้พอดีมันเป็นสีขาว2เส้นนะครับ ด้านนี้จะเป็น เส้นเดียวนะครับ ให้เราเอาด้านที่เป็นเส้นเดียวนี่แหละเข้าหาตัวแล้วเราดึงจากด้านนี้นะ ซึ่งในถุงนี้มันทำเราหลอกไว้เห็นไหมมันทำหลอกไว้ด้านนี้ ด้านนี้สั้นไม่มีอะไรให้เราสนใจเลย ในขณะที่ด้านนี้ยาว เราก็จะมุ่งมาแต่จะดึงจากด้านนี้ แต่วิธีง่ายๆเนี่ยก็คือว่าเราเอาด้านที่ นะครับเป็นเส้นเดียวเนี่ยเข้าหาตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวตัดปมตรงนี้เนี่ยออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราจะมาลองตัดตรงนี้กันนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้เนาะ แล้วก็ลูดเลย เห็นไหม มันจะ รวดเร็วนะครับ ถูกทาง ถ้าเราไปมัวแต่ดึงฝั่งโน้นอยู่เนี่ย ซึ่งมีหางยาวๆเนี่ย เราอาจจะหงุดหงิดกับมันได้ นะครับ อันนี้คือเทคนิคการ แกะถุงกระสอบ ถุงข้าว ถุงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเย็บมาแบบนี้นะครับ
ใครสอนเนี่ย
เดี๋ยวเรามาฉลาดฮะ เดี๋ยวเรามาดู Topper กันต่อ อันนี้เขาส่งมาให้นะ ส่งเร็วมากของมิลิน Topper นะ จริงๆก็ สนใจยี่ห้ออื่นแต่ยี่ห้อนี้มันดัง ก็เลยเลือกยี่ห้อนี้ ราคาพอดีว่า5 เดือน 5ด้วยนะครับ ก็ ประมาณ1,000 กว่าบาท นะครับ เกือบ 2,000 เดี๋ยวเราเอาไปลองใช้ดูครับ อันนี้นะครับเราก็ซื้อ Topper แบบ นุ่มแน่นนะครับ ผมซื้อแบบ 5 ฟุตมาลองก่อนเนาะ ของบ้านมิลินนะฮะ บ้านมิลิน เป็นที่เลื่องลือ ใช้ดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ส่งเร็วมากครับ ถ้าส่งเร็วมากจริงๆครับ อันนี้ลองปูแล้วนะครับ เอ้ย ลองกางออกมาละ ความหนาของมันนะ เดี๋ยวผมมาวัดให้ ผมคิดว่าใช้สักพักเดี๋ยวมันก็คงยุบลงนะครับ แต่สิ่งที่พบอย่างแรกคือว่ามันมีกลิ่นบางอย่างนะ มีกลิ่นบางอย่างออกมาจากที่นอนอันเนี้ย บอกไม่ถูก เป็นกลิ่นที่บอกไม่ถูก แต่คิดว่าเดี๋ยวสักพักก็คงจางไปนะฮะ อันนี้ก็สำหรับเตียง4 ฟุตก็ จะ ถือว่าล้นขอบออกมานิดนึงนะฮะ ล้นขอบออกมานิดนึง นะครับ ด้านนี้ด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะ ผมจัดให้ดีอาจจะ ล้นขอบแค่นิดเดียวนะครับอันนี้อาจจะเป็นสไตล์ของเขาก็ได้ แต่ก็ เนี่ย มีกลิ่นบางอย่าง ไม่เชิงว่า ไม่รู้ดิแปลกจมูกนะครับบอกไม่ถูกเดี๋ยวจะลองนอนแล้วก็ ลองดูครับว่ามัน ให้ความรู้สึกยังไงนะครับ เนื่องจากว่ามันมีความหนาถึง เกือบ4 นิ้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอเราซ้อนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับผ้าปูเตียงของเราแบบนี้แหละครับที่จะทำให้ คลุมไม่ครบนะครับคลุมไม่เต็มเตียงของเรานะครับที่นอนของเรานะครับ ก็ ผมว่ามันก็ ทำให้ขาดความสวยงามไปเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีผ้า ที่มัน มีพื้นที่ตรงนี้เนี่ยหนากว่านี้หรือเปล่านะครับในมุมของผ้าปูแต่ผมคิดว่าคงหายากเพราะว่าผ้าปูอาจจะไม่ได้ทำเผื่อความสูงแบบนี้ไว้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูสำหรับ อันนี้เป็นผ้าปูสำเร็จรูปนะที่มันมีเข้ามุมอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นผ้าปูที่ไม่ได้เป็นผ้าปูสำเร็จรูปอะครับ ก็คิดว่าน่าจะสามารถ cover มันได้อยู่นะครับ ก็ ลองนอนไป2 คืนแล้วนะครับ นะฮะ ก็ถือว่าจริงๆก็ถือว่านุ่ม นะถือว่านุ่มเลยแหละ แน่นนุ่มก็ โอเคตามฟีลลิ่งของมันนะแต่เนี่ยพอนอนใช้งานจริงนะไม่แน่ใจว่า เห็นหรือเปล่านะภรรยาผมจะตัวเล็กนะครับ ก็จะ ยุบน้อยหน่อยนะครับส่วนของผม นี่ <laughs> ปุ่มไปอย่างนี้เลยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นลักษณะของ อะไรอะเป็น memory หรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วมันควรจะคืนตัวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> สังเกตของผมเป็นหลุมลึกเหมือนกันนะ ก็ประหลาดดี นะครับ ก็ประหลาดดีนะครับมัน แต่เข้าใจว่าถ้าเป็นพวก Memory Foam มันก็จะคืนตัวนะแต่ หรือเปล่าวะก็ไม่เคยนอนแบบนั้นเหมือนกันปกติก็นอน ที่นอน Slumberland Zinda อะไรแบบนี้ครับปกติ แบบธรรมดา อันนี้ก็จะให้เห็นนะครับแต่โดยรวมๆก็คือว่า นอนสบายขึ้นนะนอนสบายขึ้น ครับนุ่มขึ้นครับ